ครับผม เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อดูผ่านแอปนะครับ แล้วก็จะ format ที่ตัวแอปนะครับ ก็คือให้หยุดการบันทึกก่อน แล้วก็ตัวกลางอะครับ ให้กดค้างนะครับ ไอคอนจากที่มันคาดอยู่ก็จะเป็นquestion mark นะครับ พอเป็น question mark ปุ๊บ นี่คือขั้นตอนที่ 1 เปิด Wi-Fi นะครับ ไปขั้นตอนที่ 2 ก็คือไปที่ตั้งค่า
Network ไม่ดีแต่
ครับผม
พี่โอนไปแล้วแหละ
ครับผม ครับ ก็ไปที่ตั้งค่า ครับ ครับ ไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์ นี่ครับ ครับผม นี่ตั้งค่าโทรศัพท์ครับผมแล้วก็เชื่อมต่อ
ไปที่ตั้งค่าแล้วก็ค่ะ
ตะกี้เราได้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะเราพอมาครั้งเนี้ย มันก็เลยแค่จิ้มมันก็จะติ๊กถูกละ มันก็เชื่อมแล้ว นี่คือขั้นตอนที่ 2 ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi หลังจากนั้นเราก็ไปที่แอปครับ แอปเราเข้ามาดูมีอยู่ 3 แท็บหลักอะครับ ก็คืออัลบั้ม อัลบั้มก็คือไฟล์ที่มัน บันทึกอยู่นะครับ นี่ครับ มีไฟล์ที่บันทึกอยู่ นี่คือกล้องหน้านะครับ นี่คือกล้องหน้า นี่คือกล้องหลังก็คือลูกศรเนี่ยครับ ลูกศรเนี่ย นี่คือกล้องหลังครับ เราสามารถเปิดและเซฟลงในโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ ครับผม นี่คือกล้องหลัง ครับผม วิธีเซฟอีกตัวหนึ่งก็คือปากกานะครับ ปากกา พิมพ์เข้าไปก็ dropdown แล้วก็ดาวน์โหลดลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ครับผม การ format นะครับ ก็ไปที่ setting ครับ setting ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ camera นะครับ แล้วก็ format SD card นะครับ ครับผม นานๆไปก็ format เขาหน่อยนะครับผม แค่นี้ครับ การ format และการเข้าดูแอป